โอ้โห ว่าแม่นเพิ่นเล่นเปล่า เพิ่นมาเล่นสกีอยู่ผู้เดียวนี่ <laughs> แน่นอนครับว่า เออ สุดยอดเลยคุณ เอา เฮาหาเก็บเห็ดตัวบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับดอกเห็ด ครับ ลมมันแฮงโพด ถ่ายบ่ได้ สิล่ม ครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดคือเก่านะครับมื้อนี้ กันแล้ว โอ้ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแฮงครับ กำลังขึ้นครับ แต่ว่าได้แล้วครับ ฟังของคุณลมมันแฮงครับ ลมมันแฮง ถ่ายบ่ได้ครับ ถ่ายบ่ค่อยได้ ญาติพี่น้องฟังบ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้อง นี่ครับ กำลังขึ้นครับ ผู้ใดว่าเห็ดบ่ออกยามมื้อเช้าครับ นี่นะครับ ตะไมมาแล้วครับ เห็ดครับ เก็บไปฝากพี่น้องนำครับ เอ้ย เกือบเหยียบครับ เกือบเหยียบพี่ครับ อันนึงอ่ะ พี่ เกือบเหยียบมันครับ บ่เห็นบ่ นั่นนะครับ มีแนวให้เบิ่งกล้องครับพี่น้อง ให้เบิ่งกล้อง แช่งเห็นบ่ ผ่าลงแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ลงไปแล้ว โอ้ย ครับ เออ เขาเห็นหยัง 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 เล่นสกีครับผม สกีที่หนองสา เก็บเห็ดต่อครับพี่น้องเฮา ลมแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ครับ ครับ สามดอกครับพี่น้อง ครับ คนเล่นสกีก็เล่นไปครับ ครับ หนึ่ง สองครับ สามครับ เออ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ บ่ได้ครับพี่น้อง โทรศัพท์กะ <laughs> เดี๋ยวทำไมเก็บเห็ดก่อนครับ เดี๋ยวจังไทยไหม โอ้ พี่น้อง บ่แม่นแล้วครับพี่ ขาวๆ พี่ครับ อยู่ในหลืบพี่ ปึ๊บ เห็นบ่พี่น้องนี่ เอ้ย เอาคักๆ ก่อนนะ เดี๋ยวๆ โอ้ อันนี้ โอ้ ตาย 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 เดี๋ยวบ่เนาะ ลมซะเนาะ คู่ข่อย โอ้ทั้งนี้พี่น้องเห็น ถึงลมแห้ง ครับดอกงามๆครับยามมื้อเช้า สวยๆครับสวยๆโอ้ยอย่างนี้ครับขาวไงเลยครับพี่น้อง ปาดออกขี้ดิน อันนี้เขายังไม่โกยเอาครับ ส่งไล่ครับมือนี้ส่งไล่ครับทำไม งามครับ โอ้ยลมแห้ง โอ้ ครับพี่น้องพุ่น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 บอกไงนะครับพุ่นพุ่นข้างล่างพุ่น โอ้ สุดยอดสุดยอด นะครับผมกวยเอาอันดอกนี้ก่อนนะครับเอากวยดอกตุ้มก่อน ทำไมกวยดอกตุ้มก่อนครับ โอ้ลงอีกครับ ครับดอกไงเลย โอ้โอ้ นี่พี่น้องนี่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  เห็นปะ สิเต็มคู่แล้วพี่น้องสิเต็มคู่แล้วแค่จากไอ้เสาไฟนั่นมาหนีครับ ถ้าเดี๋ยวพ่อซ้ำใดสาซ้ำครับ พุ่นครับดอกหนึงกำลังตกปงอยู่ครับพุ่นกำลังขึ้นอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยว ค่อยๆย่างไปเนาะ หอดแล้ว ครับเรียบร้อยปาดินจักหน่อยครับ ครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว นี่เอาไว้ เอาไปสนุกนะ กดไลค์กดติดตามกดติดตามกันนะครับเด้อ ครับแรงงานไทยครับ ครับ